สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับจักจั่นจาก Channel We Did It นะคะ วันนี้จันจะมีอะไรพิเศษพิเศษมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ นั่นก็คือการจับคู่ไฟไฟพิเศษนะคะ ปกติแล้วการจับคู่ไฟเนี่ยจันจะเอาทหารล้วนๆของแต่ละชนิดมาไฟกันเองนะคะ แต่ว่าวันนี้จันจะให้เขายกพวกตีกันเลยนะ นั่นก็คือการจับคู่ไฟระหว่างทหารน้ำดำและทหารน้ำม่วง เย้ ใครเชียร์ฝ่ายไหนอย่าลืมรีบคอมเมนต์ตอนนี้เลยนะคะ หรือว่าเพื่อนๆอยากจะร่วมสนุกด้วยกันทายด้วยกันก็ได้นะคะว่าเพื่อนๆทายว่าทหารฝ่ายน้ำดำหรือฝ่ายน้ำม่วงใครจะเป็นฝ่ายชนะคะ โดยที่จันจะมีกติกาก็คือว่าจันจะใช้ทหารอย่างละ1ตัวนะคะ ตะลุยด่านทั้งหมด4ด่านนะคะ แล้วมาวัดกันว่าเปอร์เซ็นต์รวมของแต่ละด่านนะคะ ทหารฝั่งไหนจะได้เปอร์เซ็นต์มากที่สุด
Okay.
โอเค เขียนคำตอบเสร็จเรียบร้อยแล้วหรือยังคะ ถ้าเสร็จแล้วไปเริ่มกันที่ด่านแรกกันเลยค่ะ ทาดา สำหรับด่านแรกนะคะ นั่นก็คือด่านคุกอัสคาบันนะคะ เอาละค่ะ ไปเริ่มดูกันเลยนะคะ ว่าทหารน้ำม่วงเนี่ยจะสามารถที่จะทำลายรั้วออกมาแล้วออกไปทำลายสิ่งก่อสร้างเนี่ยได้ทั้งหมดกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ อันนี้แอบบอกกติกาไว้นิดนึงละกันนะคะว่าไม่ได้วัดกันที่จำนวนช่องนะคะ แล้วก็ไม่ได้วัดที่เลเวลของทหารนะคะ ใช้1ตัวต่อ1ชนิดนะคะ เป็นหลัก แล้วก็วัดที่เลเวลของทหารบ้าน9ที่สามารถจะสร้างได้นะคะ ยกเว้นบางตัวที่บ้าน9สร้างไม่ได้ ก็จะวัดจากตัวของบ้าน10ที่เท่าที่จะมีอยู่ในมือนะคะ ดังนั้นก็หวังว่าจะตัดดราม่าเรื่องจำนวนช่อง หรือว่าราคาในการสร้างที่แตกต่างกันลงไปละกันนะคะ ก็ให้วัดกันดูว่า1ต่อ1นะคะ จะได้กี่เปอร์เซ็นต์ สำหรับด่านแรกนะคะ ถ้าเกิดว่าใช้ทหารน้ำม่วงทั้งหมดจะทำไปได้ถึง 31% เย้ เอาละค่ะ มาดูกันที่ทหารน้ำดำกันบ้างดีกว่านะคะ ใครเชียร์ทหารฝั่งน้ำดำ ขอไปไฟหน่อยจ้า อ๋อ จันลืมบอกไปนะคะ สำหรับการแหกคุกนะคะ จันจะยังไม่ปล่อยทหารประเภทที่โดดข้ามรั้วได้หรือบินข้ามรั้วได้นะคะ ก่อนที่ทหารบกจะฝ่าออกมานะ เนื่องจากว่าถ้าปล่อยออกมาแล้วนะคะ เขาก็จะแยกออกไปตายก่อนนั่นเองนะคะ ดังนั้นก็รอให้ทหารบกเนี่ยฝ่ารั้วออกมาได้ก่อน แล้วจันถึงจะปล่อยประเภทที่บินข้ามรั้วได้หรือโดดข้ามรั้วได้ตามลงมานั่นเองนะคะ โอ้โห พอฝั่งทหารน้ำดำไม่มีตัวช่วยที่เป็นนางฟ้า ทำให้ค่อนข้างจะเสียเปรียบนิดนึงนะคะ ทำไปได้แค่ 23% เท่านั้นเองนะคะ แม้จันเชื่อว่าหลายๆคนจะต้องกำลังบ่นจันอยู่แน่เลยนะคะว่าโอ้ทหารน้ำม่วงเนี่ยมันมีจำนวนชนิดก็เยอะกว่าอยู่แล้ว แล้วยังมามีนางฟ้าเป็นตัวช่วยอีกนะคะ แบบนี้ฝั่งน้ำม่วงก็ได้เปรียบเต็มๆนะสิ โอเค ดังนั้นรอบนี้นะคะ จันจะลองใช้ทหารน้ำม่วงโดยที่ไม่ใช้นางฟ้าเลย มาดูกันละกันนะคะว่าพอไม่มีนางฟ้าช่วย ทางฝั่งทหารน้ำม่วงเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ โห พอไม่มีนางฟ้าช่วยนะคะ ก็ทำไปได้ 23% เท่านั้นเองนะคะ สำหรับด่านที่เป็นคุกอัสคาบันนะคะจันสรุปอย่างนี้แล้วกันนะคะว่าม่วงถ้าเกิดใช้นางฟ้าทำได้ 31% นะคะ ถ้าไม่ใช้นางฟ้า 23% และฝั่งทหารสีดำนะคะ ไม่มีนางฟ้าอยู่แล้วเนาะ <laughs> ทำไปทั้งหมด 23% นะคะ โอเค ไปดูผลสรุปของด่านต่อไปกันเลยค่ะ ด่านต่อมานั่นก็คือด่านทางสองแพร่งนะคะ โอเค มาเริ่มดูกันดีกว่านะคะ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง เริ่มต้นกันที่ฝั่งทหารน้ำม่วงนะคะ พอมีนางฟ้าก็คือทรงดีมากๆเลยนะคะ แหมเสียดายนางฟ้าถูกพลุยิงตายเร็วไปนิดหนึ่งนะคะ ฝั่งทหารน้ำม่วงนะคะทำไปได้ทั้งหมด 26% ด้วยกันค่ะ เย้ ฝั่งทหารน้ำดำมาแล้วจ้า ใครเชียร์ทหารน้ำดำขอไปไฟนิดนึงแล้วกันนะคะ เพราะเขาค่อนข้างจะเสียเปรียบหน่อยนะ เขาไม่มีตัวฮิวมาช่วยเลย เอาละค่ะ ไปดูกันดีกว่านะคะ ว่าจะเป็นยังไง ไม่ทันเวลานะคะ ก็เลยทำลายไปได้แค่ 25% นะคะ มาดูกันดีกว่านะคะ ว่าถ้าทหารน้ำม่วงไม่มีนางฟ้าเลยจะเป็นยังไง ทำไปได้แค่ 20% เท่านั้นเองนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปดูผลสรุปของด่านนี้กันเลยค่ะ ผลสรุปของด่านทางสองแพร่งนะคะ ก็คือฝ่ายทหารน้ำม่วงนะคะ ถ้าใช้นางฟ้าทำไปได้ 26% ถ้าไม่ใช้นางฟ้าทำไปได้ 20% นะคะ และทหารน้ำดำทำไปได้ทั้งหมด 25% จ้า โอเค ไปลุยกันที่ด่านต่อไปเลยค่ะ มาถึงด่านใหม่ล่าสุดของเรานะคะ นั่นก็คือด่านเขาวงกตนะคะ มาดูกันค่ะว่าทหารน้ำม่วงของเราถ้ามีนางฟ้าช่วยจะทำไปได้ทั้งหมดกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ ว้า ทำไปได้แค่ 25% เท่านั้นเองนะคะ เอาล่ะ คราวนี้ไปดูทหารน้ำดำกันบ้างนะคะ ฝั่งทหารน้ำดำมาแล้วจ้า เป็นไงจ้า สู้ไม่สู้ เอาละค่ะ ใครเชียร์นะคะ อย่าลืมส่งเสียงเชียร์กันดังๆเลย เสียดายนะคะ ที่โบเลอร์กับแม่มดนะไม่ยอมตามโกเลมไปนะคะ มัวแต่มาทำลายรั้วกันอยู่2คนนะคะ ปล่อยให้โกเลมไปตายเพียงโดดเดี่ยวลำพังนะ ไม่อย่างนั้นจันเชื่อว่าจะทำเปอร์เซ็นต์ได้เยอะกว่านี้อย่างแน่นอนเลยนะคะ ทำไปได้ทั้งหมด 25% เลย วู้ มาดูทหารน้ำม่วงของเราฝ่าเขาวงกตโดยไม่มีนางฟ้าเป็นตัวช่วยกันบ้างนะคะ อะไรเนี่ย พอไม่มีนางฟ้าเป็นตัวช่วย ดันได้เปอร์เซ็นต์เยอะกว่าเดิมซะงั้น เดิมทีทำไว้ 25% นะคะ ตอนนี้เพิ่มมาเป็น 28% เลยทีเดียว โอ้โห งงเด้ งงเด้ ผลสรุปของด่านนี้นะคะ ทหารฝั่งน้ำม่วงตอนที่มีนางฟ้าทำได้แค่ 25% เท่ากับทหารน้ำดำเลยนะคะ แต่พอไม่มีนางฟ้าดันได้เปอร์เซ็นต์มากกว่าซะงั้นน่ะ วู้ มาถึงด่า สุดท้ายซึ่งเพื่อนๆคงจะคุ้นเคยกันดีนะคะ เนื่องจากว่าเวลาจับคู่ไฟเรามักจะมาแข่งกันที่สนามนี้ สนาม Clash of Clans Stadium ของเรานั่นเอง เย้ รอบสุดท้ายของทั้งสองทีมแล้วนะคะ ใครเชียร์ดำขอเสียงหน่อย ใครเชียร์ม่วงขอป้ายไฟหน่อยจ้า โอเค เริ่มกันเลยนะคะ เริ่มจากทหารน้ำม่วงถ้าเกิดว่าใช้นางฟ้าช่วยนะคะ โอ้โห ปรบมือให้กับทหารน้ำม่วงในเซตนี้นิดนึงแล้วกันนะคะ ทำไปได้ถึง 43% เลย เย้ ถึงคราวของทหารน้ำดำกันบ้างนะคะ เอาละค่ะ สู้ๆนะทุกคน น่าเสียดายนะ ที่ลาวาแตกกลุ่มออกมานะคะ นอกจากนั้นแม่มดก็ยังแตกกลุ่มตามมาด้วยนะคะ งานงอกแล้วสิ ทำไปได้เพียงแค่ 20% เท่านั้นเอง <laughs> เอาละค่ะ มาดูรอบสุดท้ายนะคะ ทหารน้ำม่วงของเราถ้าไม่มีนางฟ้าเลยจะได้กี่เปอร์เซ็นต์นะคะ ทำไปทั้งหมด 25% ด้วยกันค่ะ ผลสรุปของด่านสุดท้ายนะคะ ทหารน้ำม่วงถ้ามีนางฟ้าช่วยเนี่ยแจ่มมากๆเลยทำไปได้ถึง 43% นะคะ ถ้าไม่มีนางฟ้าช่วยทำไปได้แค่ 25% และทหารน้ำดำทำไปได้แค่ 20% นะคะ โอเค เดี๋ยวไปดูคะแนนรวมกันเลยค่ะ ผลสรุปจากทั้ง 3 รอบนะคะ ทหารน้ำม่วงถ้าเกิดว่ามีนางฟ้าช่วยนะคะ คะแนนรวมจะอยู่ที่ 125 นะคะ ถ้าไม่มีนางฟ้าคะแนนรวมอยู่ที่ 96 และทหารน้ำดำมีคะแนนรวมอยู่ที่ 93 นะคะ แต่จะบอกอย่างนี้แล้วกันนะคะ เวลาที่ทหารน้ำม่วงไม่มีนางฟ้าเนี่ย คะแนนมันใกล้เคียงกันกับทหารน้ำดำมากเลย ดังนั้นจะรู้สึกว่าอาจจะปล่อยทหารไม่ดีหรือว่าปล่อยช้าไปอะไรก็ได้นะคะ ดังนั้น ถ้าเกิดว่ามีการ test หลายๆรอบ คะแนนมันอาจจะมีการเฉลี่ยที่ดีกว่านี้นะคะ แต่ว่าณวันนี้นะคะ ถือว่าเป็นการ test ครั้งแรกแล้วกันนะ ก็ถือว่ามีความใกล้เคียงกันนะคะ ระหว่างทหารน้ำดำกับทหารน้ำม่วง เพราะต่างกันแค่ 3% เท่านั้นเองนะคะ ก็จะเรียกได้ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งชนะไปเลยก็คงจะไม่ใช่นะคะ เอาละค่ะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะดูให้จันเอามาจับคู่ไฟระหว่างทหารน้ำดำกับทหารน้ำม่วงอีก แล้วก็ยังไงคอมเมนต์บอกกันมาเยอะๆนะคะ แล้วคราวหน้าจะมาทำให้ดูอีกเยอะๆหลายๆแมปเลย โอเค สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ที่ช่วยคอมเมนต์แล้วก็ช่วยกด Subscribe นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยที่ติดตามดูการ stream สดของจันด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีโอกาสได้ไปดูจัน stream สด แล้วก็อย่าลืมคลิกตามลิงก์ที่อยู่ข้างใต้คลิปนะคะ ก็จะมีอีกช anel หนึ่งซึ่งจันจะ stream สดแบบช่วงนี้ stream บ่อยเหมือนกันนะ ถ้าเกิดว่าใครเหงาๆก็เข้าไปคุยกับจันเวลาที่ stream สดได้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่แวะมารับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้จันด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ให้เขาด้วยนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ